เขาเอาชิ้นเนื้อไปส่งไปตรวจค่ะ ชิ้นเนื้อผลชิ้นเนื้อกลับมาบอกว่าเป็นมะเร็ง ระยะ สุดท้ายค่ะ
ความรักและความผูกพันคือกำลังใจสำคัญที่ทำให้ทุกคนมีชีวิตอยู่ต่อไป เช่นเดียวกับคุณพยอมวังเค็ม ผู้ป่วยโรคมะเร็งลำไส้ที่หวังว่าพรุ่งนี้จะลืมตาตื่นขึ้นมาอีกวัน แม้จะรู้ดีว่าไม่มีทางหายขาด แต่คุณพยอมก็ต้องอดทนสู้กับโรคมะเร็งลำไส้ เพราะชีวิตนี้เหลืออยู่กันเพียงสองคนแม่ลูก แต่เมื่อศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จมายังหมู่บ้าน พร้อมมูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อให้การตรวจรักษาประชาชนในถิ่นทุรกันดาร
เคสนี้ด่วนสุดนะคะ ช่วยส่งไปที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่กรุงเทพ คุณป้าจะรับได้ไหม ถ้าหนูจะรับเขา เด็กคนนี้ เป็นลูกบุญธรรมของหนู
พอท่านบอกอย่างนั้น เสียงร้องไห้โฮทั้ง 30-40 คนก็ร้องไห้โฮความดีใจกันค่ะ ที่ท่านพระองค์พูดมาอย่างนั้น
วันนี้ถึงแม้ว่าความเจ็บป่วยจากโรคร้ายจะยังคงอยู่ แต่คุณพยอมก็หมดห่วง ด้วยพระกรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
แม่ครับ ผมสัญญาครับว่าผมจะตั้งใจเรียน ผมจะเป็นเด็กดี แม่หายไวๆนะครับ รักแม่ครับ